สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีด้วยความน่าเศร้า อยู่ดีๆ ทีมงานก็ส่งนะครับผม เอกสารลับ ฉบับ MI6 ให้ผมนะ สรุปเรื่องราวดราม่าดีกว่านะครับ ก็มันผ่านหน้าเพจมันผ่านสื่อหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่าง
เราน่าจะคุยกันไปหมดแล้ว
จน ไม่รู้ว่าจะเคลียร์ประเด็นยังไงแล้วนะครับ หลาย ๆ คนก็รอติดตามอยู่แหละ สรุปดราม่าเลยนะครับ ผมจำไม่เอ่ยถึงชื่อตัวบุคคลแล้วกัน เอาเป็นว่าณขนาดนี้เนี่ยนะครับ คือมันมีการเคลียร์กันเนี่ยแทบจะลงตัวแล้ว เด็กๆหลาย ๆ ท่านนะครับ ก็ได้ค่าตัวแล้วนะครับ แล้วก็ดูทรงแล้วน่าจะ ไม่ได้มีอะไรใหญ่ไปกว่านั้นครับ ใครทำดีนะครับก็น่าจะ รู้กันอยู่ ใครทำไม่ดีเขาก็น่าจะแพ้ภัยตัวเอง
ถูกต้องครับ
ผมพูดประมาณนี้ดีกว่า ไม่อยากจะเอ่ยถึง บุคคลที่ 3 4 5 แล้วก็รวมถึงเด็กๆด้วย ผมก็เป็นห่วงกระทบหลายอย่างอ่ะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราเป็นเพจฟุตบอล แล้วก็เป็นกระบอกเสียงนะครับให้เรื่องของกีฬามาตลอด ไม่อยากให้มันมีดราม่าอะไรมากมาย แต่ก็อย่างว่าครับ ช่วยๆกันหน่อยเลยกัน ก็คนที่ทำดีอยู่แล้วก็ทำต่อไปครับ ส่วนใครที่คิดไม่ดีทำไม่ดีนะครับ ผมบอกเลยนะ หยุดเถอะเลิกเถอะ การเอาเปรียบคนเนี่ย แม่งไม่ใช่เรื่องดีเลย
ใช่
ถูกต้องไหม แล้วก็คนที่ไปเล่นเนี่ยเหนื่อยโอ้โหใส่ตัวแทบขาดมาเจออะไรแบบนี้
ผมไม่อยาก พูดแล้วมีอารมณ์มันเหมือน
อ่ะ
หลอกขายความสามารถคนอื่นเขา
อืม
เยอะพี่คือเนี่ยแล้วเดี๋ยวถ้าเกิดพี่ผมดูอยู่เป็นเรื่องตรงเป้า
อืม อืม
เดือดดานก็ไปอีกนะ
กลายเป็นเรื่องเป็นราวอีกคราวนี้
ใช่คือมันคือเรามันเอาถ้าถามว่าตรงๆเรามันมี ก็มีผลโดยตรงกั่บการที่เรา
ใช
เรียกสนับสนุนน้องๆนะคือเราก็คิดว่า
สนับสนุน ครับ
ทุกคนอ่ะทำด้วย
ความรักหมดแหละ
ความรักอยากจะพัฒนาน้องๆ
วงการ
แต่นะครับอย่างที่ทุกคนรู้กันอยู่แล้วนะ แต่ก็ถ้าเกิดคนไม่รู้เขาจะรู้ป่าววะพี่
ก็ไม่เป็นไรก็ไปดูในเพจเบนซ์เล็งตรงเป้าได้
เป็นเรื่องของเป้าแล้วเคลียร์
<laughs> ให้เบนซ์เคลียร์เลยกันเพราะเบนซ์น่าจะรู้เรื่องนี้ดีกว่าใคร
ใช่ครับโดนกับตัวโดนต้องใช้คำว่าโดนกับตัวเลย
นะครับผม นะครับแล้วก็ปิดดราม่าเลยกันสรุปจบดราม่าเลยกันไม่อยากให้มันมี
ครับ
feedback เพิ่มเติม นะครับประมาณนี้นะครับอ่ะนะครับมาเข้าเรื่องกันดีกว่านะครับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยวันนี้ครับต้องบอกว่านะครับในส่วนของด้านฟุตบอลเนี่ยหูย ผมบอกเลยนะวันนี้เดือดทั้งสองไอ้นี่เลยสองสนามสองสนามสองรายการ
ครับ
เริ่มจากรายการแรกก่อนวันนี้เนี่ยมีการเลื่อนมาเตะ ของทีมแอสตันวิลล่ากับลิเวอร์พูล
ลิเวอร์พูล
วันนี้จะเจอกันพรีเมียร์ลีกกลางสัปดาห์
ครับ
คู่นี้เนี่ยเลื่อนขยับเข้ามานะครับคือเตะเร็วหน่อยนั่นแหละนะครับแต่ว่าผมว่าเป็นการเปิดก่อนได้เปรียบ
ใช่ครับ
เปิดก่อนได้เปรียบไหมน้องท็อป
โอ้โหน่าจะยากสำหรับวันนี้
เฮ้ยทำไมอะยากอะไรอะ
ดูเกมยากเกมยากเราลิเวอร์อ่ะ
โอ้อันดับหนึ่งของเซิร์ฟ
มันเป็น3เกมอันตรายไงช่วงหลังไง
เนี่ยมันออกตัวแบบนี้ครับพี่จำได้ไหมว่าไอ้10เกมอันตรายพวกมันก็เคยออกตัวมาแบบนี้
พอบอก 10เกมอันตราย
พอมันผ่าน 10เกมเสร็จปุ๊บโอ้โห
อันตรายเมื่อไหร่
ตัว ใช่นี่
อันตรายกี่โมง
แล้วเดี๋ยวถ้าเกิดมันผ่านวิลล่าได้ใช่ไหมต่อไปต้องไปเยือนอะไรซิตี้หรือไง
ซิตี้ไปลาซิตี้
แต่ถ้าเกิดมันผ่านวิลล่าได้เสร็จปุ๊บเดี๋ยวมันผ่านซิตี้นะไออันตรายที่3มันเนี่ยมันจะตัวใหญ่แล้วเดี๋ยวมันจะมาโชว์แล้ว
นิวคาสเซิลนิวคาสเซิล
อันตรายกี่โมงหมดเวลาแล้ว
นิว
น่ากลัวกี่โมงนะครับนะครับมาเริ่มที่คู่แรกเลยนะครับในวิลล่าพาร์คนะครับต้องบอกว่าวันนี้ด้วยความกดดันเนี่ยแม่งหลายอย่าง
โอ้หาย
ครับ
หลายอย่างจริงๆ สำหรับทางด้านแอสตันวิลล่าก่อนนะครับถ้าณขณะนี้เนี่ยถ้าเปรียบเทียบเลยคือตัวผู้เล่นไม่พร้อม
ครับ
แล้วก็แอสตันวิลล่าเป็นหนึ่งทีมเลยนะที่มีการขยับขยายเรื่องของนักเตะ
ใช่ครับ
การ ซื้อนักเตะเข้ากับปล่อยนักเตะออกอย่างด้านแอสตันวิลล่าก็ขายทางด้านจอห์นดูรันเนาะ
ใช่ครับ
ครับ
ใช่ครับ
นะครับไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ
77 ล้าน อานาเซอร์
ถือว่าโห เขาเรียกว่าอะไรนะผลกำไรค่อนข้างเยอะเลยนะ
ใช่
ครับ
ขายจอห์นดูรานไปอ่ะแล้วก็จอห์นดูรานส่วนมากลงมาให้แอสตันวิลล่าเป็น super sub
ใช่ครับ super sub
นะครับส่วนตัวที่เข้ามาใหม่ของแอสตันวิลล่า
โอ้ยตัวล่าสุดที่เก่งนะชื่ออะไรนะไอ้แรดแรดอะไรนะไอ้
อ่ะ ม
นักเตะผิวสีไอ้แรดแรดอะไรอ่ะโอ้โหเก่งมากนะ
าคาแลตกุย ย้ายไปอยู่แอสตันวิลล่า
ไม่แน่นะอาจจะไปเก่งที่นู่น
ใครจะไปรู้ล่ะเก่งขึ้นมาเป็นเรื่องเนี่ย
ก็แต่เอาเป็นว่าผมการันตีว่าถ้าเกิดเจอกับแมนยูอ่ะไอ้แรดฟอร์ดเนี่ยเป็นคนทำประตูเป็นคนทำประตู
เล่นเต็มที่ Man of the Match ดูทรงแล้วนะครับอ่ะนะครับมาดูทางด้านแอสตันวิลล่าหน่อยนะครับเรามาอัปเดตหน่อยลูกทีมของอูไนเมรี่ครับณขนาดนี้เลยนะครับถ้านับในตารางคะแนนเนี่ยพวกเขามีทั้งหมด
เป็นคนทำประตู
38 คะแนน
ครับ
นะครับจากการลงแข่ง 25 เกมครับแบ่งออกเป็นชนะ 10 เสมอ 8 แพ้ 7 ยิง 35 เสีย 38 ประตูได้เสียก็ยังถือว่าไม่ดีนะเป็นทีมที่ยิงประตูได้เยอะจริงครับแต่ก็เกมรับค่อนข้างหละหลวม
ครับ ครับ
นะครับเสียประตูเยอะเช่นกันส่วนทางด้านผู้มาเยือนอย่างลิเวอร์พูลครับต้องบอกว่าตอนนี้เป็นอันดับ1หัวตารางนะครับจากการแข่งขันทั้งหมดเนี่ย25 เกมนะครับเท่ากับวิลล่าเลยพวกเขาอยู่อันดับ1เนี่ยมี 60 คะแนนห่างอันดับ 2 อย่างอาร์เซนอลถึง 7 แต้มนะครับแล้วก็แข่งไป 25 เกมชนะ 18 เสมอ 6 แพ้แค่เกมเดียวยิง 60 เสีย 24 ประตูได้เสียเนี่ยบวก
ครับ
36 คืออาร์เซนอลตามหลังทั้งแต้มแล้วก็
ประตูได้เสีย
ประตูได้เสีย
ประตูได้เสียเนี่ยประมาณ 6-7 แต้ม
ใช่ครับ
นะครับประมาณนี้เลยต้องบอกนะครับแอสตันวิลล่าเนี่ยวันนี้นะครับเสียเปรียบเรื่องของทางด้านตัวผู้เล่น
ใช่ครับ
คือตัวผู้เล่นเนี่ยหลักๆที่บาดเจ็บนะถ้าอ่านจาก list รายชื่อเนี่ยไม่ว่าจะเป็นด้านลีออนไบลี่เอนสลีย์คอนซาแมตตี้แคทเปาตอเลสอามาดูโอนาน่าบูบาก้าคามาร่าลอสบาร์คลีย์คือมันเป็นตัวตำแหน่งสำคัญหมดเลยอะ
ครับ ครับ
ใช่
ตั้งแต่ ตัวรุก เกมรับตัวเชื่อมเกมแล้วก็โอ้โหเซนเตอร์หลักๆด้วย
ก็อย่างที่บอกครับว่าวิลล่าเป็นหนึ่งทีมที่
ใช่
ถูกจับตามอง
ครับ
แม้กระทั่งเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันเคยออกมาพูดว่าเป็นทีมที่น่าจับตามองที่สุดในฤดูกาลนี้
ยักษ์กลับ
ใช่แต่สุดท้ายแล้วด้วย squad ทีมที่ไม่ได้ใหญ่มากแล้วก็ด้วยประสบการณ์ของตัวนักเตะ กุนซือรวมไปถึงทีมงานอะไรต่างๆเขาเรียกว่าอะไรการ rotation ตัวมันไม่ดีพอ มันเลยทำให้ส่งผลกระทบมาจนถึงทุกวันนี้
มัน แล้วก็ไปเล่นบอลถ้วยด้วยคือมันจัดสรรตัวผู้เล่นไม่ค่อยถูก
ใช่ครับ ใช่ อย่างที่ผมบอกว่ามันมีหลายรายการที่เขาต้องไปลุย แล้วก็ด้วยการจัดสรรการ rotation ตัวที่ด้วยประสบการณ์ครับของแบบนี้มันอยู่ที่ประสบการณ์ของตัวกุนซือแล้วก็ ของพวกทีมแพทย์อะไรต่างๆของเขาอะนะซึ่งเราก็เข้าไม่ถึงอยู่แล้ว แต่มันทำให้เราเห็นว่าทีมที่มันมี squad ทีมที่แม่งเล็กๆอะมันจะเกิดปัญหาแบบเนี้ย
ครับ
ทุกฤดูกาล
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ
เกิดทุกทีม
วิลล่าเนี่ยตอนต้นฤดูกาลเล่นดีมากเลยนะไปอยู่ถึงตำแหน่งพวก
ใช่ครับ
top four นู่นเลย
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็พักหนึ่งเนี่ยมีตัวผู้เล่นเจ็บต้อง
ครับ
สลับสับเปลี่ยนตัวผู้เล่นเพื่อจะไปเล่นเกมบอลถ้วยด้วย
ใช่
อ่า
คือพอมันไปเจอแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ ต้องไปต่างประเทศอ่ะต้องบินไปเล่นบอลถ้วยต้องกลับมานู่นนี่นั่นคือแล้วก็ต้องแบ่งไปเล่นบอลถ้วยต่างๆ
ใช่ครับ
ในอังกฤษอีก
คือถ้าเกิดเราดูบอลมา20ปี30ปีเราจะเข้าใจเรื่องพวกนี้มากยิ่งขึ้น อย่างเมื่อก่อนลิเวอร์พูลเจอปัญหา เรื่องพวกนี้
ครับ
ก็เป็นมาตลอด <coughs> ซิตี้ที่เคยประสบความสำเร็จไม่เคยเจอปัญหาพวกนี้
squad ใหญ่
พอซิตี้ ขาดโรดี้ไปตัวเดียวเนี่ย เริ่มมีอาการเสร็จปุ๊บเริ่มมีตัวนู้นตัวนี้ลุกลามขึ้นมาแต่ทำให้ซิตี้เป็นแบบนี้ทุกวันนี้ขนาดทีมอย่างซิตี้ยังสะเทือนดูอย่างสเปอร์พี่สเปอร์เนี่ยเล่นโคตรสนุกเล่นโคตรมันเลย
พูดถึงแอสตันวิลล่าก่อนเอาแอสตันวิลล่าเดี๋ยวมันจะเกินเวลา
ไม่ใช่ <laughs> เอาเนี่ยคือผมก็เลยจะบอกว่าเนี่ยในเรื่องของ squad ทีมเนี่ยค่อนข้างสำคัญ
สำคัญ
นะแล้วก็วิลล่าเนี่ยมันส่งผลกระทบทำให้เราเห็นเลยว่ามันย่ำแย่
ครับ แล้วก็ที่อ่านมาคือตัวผู้เล่นหลักอ่ะถ้าเป็นส่วนใหญ่ที่เล่นให้กับทีมนานๆเนี่ยตอนนี้นะครับหมายถึงใน
ใช่
line up เนี่ยของแอสตันวิลล่าเองก็มีการขยับสับเปลี่ยนเยอะเหมือนกันนะครับเสริมอักเซล ดิซาซี่เนี่ยจากเชลซีมาเสริมทางด้านมาคาแรดฟอร์ด
ครับ
จากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตรงกลางนะครับตัวรุกใช้มอร์แกนโรเจอร์
แมนเชสเตอร์
ครับ
ตัวนี้ก็มาใหม่เหมือนกันแต่เมื่อเล่นรวมกันเนี่ยใน 11 ผู้เล่นตัวจริงเนี้ยทั้งหมดนี้นะครับจากดูจาก squad นะคือเพิ่งเล่นกันได้เกมเดียวอ่ะ
ครับ
ถ้าไม่รวมซ้อมนะเพิ่งเล่นกันวันที่เจออิปสวิช
ครับ ครับ
คือใช้ชุดนี้เลย
ครับ
น่าจะไม่ต่างในวันนี้ที่จะเจอกับลิเวอร์พูล
ครับ
ถามว่าเล่นดีไหมวันนั้นอ่ะอิปสวิชโดนไล่ออกด้วยนะ
ครับ
ยังปิดอิปสวิชไม่ได้
ครับ
ยาก
ในบ้านด้วยนะ
ครับ แอตตันเกมนั้นอะที่ผมดูสถิติอะคือสถิติยิง20กว่าลูกแต่ได้ลูกเดียวแอตตันแต่ติดกับอิปสวิช3-4ลูกได้มาสองเอ้ยได้มาลูกหนึ่งเหมือนกัน
ครับ อืม อืม
เห็นปะมันสถิติมันดูดีกว่าเยอะ
Okay.
ครับ
อะเพราะเกมลุกมันยังไม่คงที่ถึงตัวประสบการณ์ก็จริงนะอะอย่างไอเนี่ยมาเล่นก็ตัวประสบการณ์ของดอร์ทมุนด์
ใช่ดอกมาจากดอร์ทมุนด์นะตัวนี้
และอีกตัวหนึ่งใครนะที่อยู่ที่ไปย้ายมาจากปารีส
โหยากเลยคราวนี้ไม่ได้ดู
อลองโซ่อะไรนะอลองโซ่อะไรทุกอย่างที่ย้ายมาจากปารีสตอนนี้ก็ตัวประสบการณ์แต่ก็จบไม่ได้เหมือนกัน
ครับ
เพราะที่จบไม่ได้ผมดูก็คือขาดอย่างที่ผมบอกไปว่าปล่อยดูแลน
ชอนดูรัน
จอห์นดูแลนไปให้ทางด้านอาร์เซอร์77 ล้านเนี่ยมันปัญหาใหญ่นะเพราะคือมันเป็น super sub อะ
เนาะถ้าสมมุติว่าวันไหนแบบว่าวัดกินตีนบอดๆหน่อยเอาพูดง่ายๆเลยแล้วก็หลังๆเนี่ย
แล้ว ใช่เกมตันอะ ใช่ ใช่
ผมพูดถึงแอสตันวิลล่าทีไรผมจะคุยเรื่องนี้ตลอดเลยป๊อปคือ แอสตันวิลล่า มีจังหวะจบแต่ใช้จังหวะเปลือง
ใช่
ใช้โอกาสเปลือง
ใช่จังหวะนี้แหละ
คือไม่เหมือนในฤดูกาลก่อนที่เขาได้ติด top four ไปเล่น
ใช่ครับ
UCL
ครับ
ครับ
คือใช้โอกาสไม่ได้เปลืองขนาดนี้
ใช่ครับ
คือตอนนี้เหมือนโอกาสเข้าทำเยอะแต่ก็ไม่ค่อยเน้น
ใช่
ช่วงหลังของวิลล่ามันกลายเป็น เรื่องของมองตารู้ใจ
อืม
คือเราเตะบอลอ่ะเราเล่นบอลเป็นอ่ะเราคนเล่นบอลอ่ะจะรู้ดีว่าแบบช่วงจังหวะของฟุตบอลอ่ะถ้าเกิดเราเล่นกับเพื่อนอ่ะเพื่อนที่แม่งรู้ใจอ่ะ เรารู้แล้วว่าเราต้องวิ่งไปตรงเนี้ยบอลมาถึงเราแน่แต่เราด้วยเนี่ยอย่างที่พี่โอเพิ่งพูดมาว่าชุดเนี้ยเพิ่งเคยเล่นด้วยกันครั้งเดียว
อืม
จังหวะเติมจังหวะรับจังหวะช่วยกันอะไรต่างๆมันติดติดขัดขัดๆอย่างเช่นบางทีเนี่ยบางจังหวะเนี่ยผมเติมขึ้นไป
ครับ
จังหวะเนี้ยถ้าเกิดเป็นไอ้ท็อปมันต้องมาแล้ว
อืมอืม
จังหวะนี้มันต้องแทงมาแล้วแต่กลายเป็นไอ้กอไก่ แม่งไม่มาแม่งเลี้ยงออกนู่นผมเติมเหนื่อยฟรีถอดใจเอ้ยกูเหนื่อยแม่งเติมไม่เคยได้บอลอะไรเงี้ย
คือตีตั๋วฟรีตลอด
ตีตัวเปล่าอะไรเงี้ยมันเป็นเรื่องของการมองตารู้ใจแล้วก็ความเข้าใจ
อืม
ของกันและกันอ่ะค่อนข้างที่จะส่งผลให้กับวิลล่าค่อนข้างเยอะ
ครับ คือพูดง่ายๆคือภาพรวมคือทีมเวิร์กนั่นแหละใครจะไปรู้เนี่ยคือเล่นดีแหละวิลล่าไม่เล่นไม่ดีแต่คือการ
ในช่วงนี้ ใช่ครับ ใช่
เขาเรียกว่าอะไรโอกาสสุดท้ายอ่ะ
ใช่ครับ
คือการจบสกอร์เนี่ยวิลล่ายังติดเรื่องนี้อยู่
ใช่แต่หลังๆอะวิลล่าเนี่ยเหมือนจะไปเน้นทางด้าน UCL ซะมากกว่าที่ผมดูนะเพราะ UCL ก็คือโหดเลย
ก็ไม่ชัดไม่แพ้ใครเลยช่วงแรกๆที่เตะอ่ะ
โหดเลย ใช่ UCL ด้วยแล้วดูจากการเสริมตัวนะ5ตัวเนี่ยตัวที่ผมบอกไปข้างต้นว่าตัวประสบการณ์หมดเลยคือนะคือเน้น
ครับ
UCL แน่นอนเพราะคือปีนี้เพิ่งมาเตะปีแรกด้วยใช่
อย่างแรดฟอร์ดนี่ไปตลอดนะ
แบบว่า
UCL ใช่ไหม
แต่ผม
ขำเลยบอกแรดฟอร์ดไปตลอด
<laughs>
เหนื่อยถอนหายใจเลยพูดถึงแรดฟอร์ดไม่มีอะไรจะพูดเลยเหรอ นะครับอย่างที่บอกแหละคือพอไปเน้นถ้วยมากเกินไปเนี่ยในลีกฟอร์มก็เลย
ใช่
drop
ใช่
แต่ตอนนี้นะครับถ้านับรวมนะครับถ้านับรวมจากสักประมาณ5เกมล่าสุดนะครับในภาพรวมผมว่าแอสตันวิลล่ายังทำได้ดีนะเริ่มเกาะกลุ่มเข้ามาได้แล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ
นะครับแล้วก็นัดก่อนเนี่ยถึงแม้ว่าจะไปเสมออิปสวิชทาวน์จริงแต่ก็ดู
ครับ
ดูมีอะไรมากขึ้นนั่นแหละ
ใช่ครับ
นะครับตั้งแต่เสริมตัวมาตั้งแต่ตลาดหน้าหนาว แล้ววันนี้ต้องมาเจอนะครับทีมแข็งเลยนะครับอย่างทางด้านลิเวอร์พูลที่บอกว่าตอนนี้เป็นตัวเต็งเบอร์หนึ่งแล้วโอกาสเนี่ยนะครับในซูเปอร์คอมพิวเตอร์ประเมินมา
ใช่
90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะลิเวอร์พูลมีโอกาสเป็นแชมป์พรีเมียร์ลีก
ใช่ครับ
คือแบบแทบจะร้อยแล้วอ่ะ
ครับ
คือห่างอาร์เซนอล7แต้ม และอาร์เซนอลตัวผู้เล่นบาดเจ็บเยอะด้วยตอนนี้
ใช่
ลิเวอร์พูลนะครับปัญหา ถ้ามองภาพรวมปัญหาอย่างแฟนลิเวอร์พูลเลยน้องท็อปคิดว่าอะไร
ผมว่าการเตะโปรแกรมที่มัน3วันเตะที3วันเตะทีอย่างเงี้ยปัญหาแรกนะใช่ดูจากที่เจอกับวูฟได้เลย
โปรแกรมที ครับ
ว่าคือล้าเนี่ยเห็นได้ชัดเลยถ้าวูฟคมนะไงก็โดน
อืม
เพราะเกมนั้นอ่ะคือนักเตะเนี่ยโรยลาแล้วคือต้องเปลี่ยนจากเอากัตโปเนี่ยมาพักเพราะคือกัตโปเนี่ยเล่นได้ไม่เต็มที่เพราะคือความฟิตความอะไรด้วย
เจ็บด้วยนะ ครับ
เลยเอาดีอาร์ตไปอยู่ฝั่งซ้ายแต่การที่ดีอาร์ตฝั่งซ้ายเนี่ยดันทำได้ดีไง
มันมีอะไรมากขึ้น
ใช่ มันเกมมันไหลลื่นไงแต่ผิดกับทางด้านกัตโปฝั่งซ้ายมันไม่ไหลลื่นแต่มันเอาชัวร์
คม
ใช่แล้วคือพอนักเตะมันโรยลาไงมันก็เลยทำให้ไปโฟกัสที่ว่าต้องเอา4แชมป์เลยไหม FA คาราบาว UCL พรีเมียร์ลีก
ตอนนี้ตกไปแล้วนี่ FA อ่ะ
ตอนนี้ตก FA ไปแล้วอ่ะนับเอาตัดออกไปหนึ่งแล้วทีเนี้ย
ครับ
เข้าใจนะบอกว่าคนจะบอกแค่ว่าเออทีมมันเก่งอย่างวันนี้แม่งก็ต้องมาอยู่แล้วแต่คือถ้าเราดูอาการที่นักเตะแม่งล้าเนี่ย หลายรายการเนี่ยอย่างวันนี้แม่งยาก
แล้วถ้าเกิดสุดท้ายไม่ได้เลยเป็นไป
ไม่แต่
เออ
ได้ไหมลิเวอร์พูลสุดท้ายไม่ได้อะไรเลย
เฮ้ยอย่าไปพูดอย่างนั้นดิทัวร์ลงคุณนะ
แต่แบ่งแต้มก็ถือว่าดีแล้วนะวันนี้ถ้าแบ่งแต้มก็ถือว่าสุดแล้วนะ
นี่ เด็กลิเวอร์พูลรอลงทัวร์อยู่นะเขารอพิมพ์
คือล่าสุดอะไม่ใช่
อยู่นะ
<laughs> ล่าสุดอะไอดีอาร์อะแม่งเก่งมากเลยนะ ไอจังหวะที่เรียกจุดโทษลูกที่สองหรือลูกแรกนะจำไม่ได้ละ
ลูกแรก
ลูกแรกป่ะ
ลูกแรก ใช่
ถ้าเป็นคนอื่นอะมึงล้มไปแล้ว
อันนี้พยายามที่จะไม่ล้ม
มึงดิ้นรนเอาหัวไถแล้วก็จนไปถึงบอลก่อนแล้วก็โดนประตูคว้าเข้าไปที่ขาเข้าไปคือเป็นคนอื่นล้มไปแล้วไม่ได้จุดโทษแน่นอนจังหวะนั้นนะเป็นดีอาร์เนี่ยแม่งเก่งต้องยอมรับชั่วโมงนี้ขี้เกียจแช่งแล้ว
ประตูปะ ขวาขา ไม่ พอดีอาร์มาเล่นซ้ายเนี่ยมันดูแบบมีอะไรมากขึ้นมัน
มันเป็นตำแหน่ง
ใช่
เป็นตำแหน่งถนัด
ของมันอยู่แล้ว
ใช่
ก็เนี่ยทางพวก เขาอยู่ประเทศอะไรนะดีอาร์อะ
เดี๋ยวนี่อะไรโคลัมเบีย
ไอ้โคลัมเบีย
โคลัมเบียก็วันนั้นอ่ะแฟนๆที่โคลัมเบียเขาเฮเลยนะ
ใช่
ว่าดีอาร์กลับมาได้เล่นตำแหน่งเดิมแล้วปกติเล่นหน้าเป้าเดียวโดนจับไปเล่นหน้าเป้า
เดียมันแจ้งเกิดมาจากโคลัมเบียอยู่แล้วไอ้บอลโคปา
ใช่
นะครับแล้วก็ถ้ามองภาพรวมวันนี้ทางด้านลิเวอร์พูลโอเคครับถ้าดูจากสถิติอ่ะมันเป็นงานเหนื่อยนั่นแหละเพราะเจอกับแอสตันวิลล่า6เกมเนี่ยทั้งคู่นะเจอกันมาเนี่ยใน6เกมหลังเนี่ยมันไม่มีจบแบบว่าสกอร์มิตรภาพเลยนะ
ใช่ ใช่
คือมันมีสกอร์ตลอดไม่เคยจบแบบเสมอ 0-0 จืดๆอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็นัดล่าสุดเป็นด้านลิเวอร์พูลนะเล่นในถิ่นแอนฟิลด์ชนะแอสตันวิลล่าได้
ใช่
2-0 ก่อนหน้านั้นเสมอกัน 3-3 ในบ้านแอสตันวิลล่าถ้ามองย้อนกลับไป2แมตช์เนี่ยคือมันมีประตูเยอะพอสมควรเลย
ครับ ใช่ครับ
แล้วก็วันนี้นะครับสำหรับทางด้าน ลิเวอร์พูลเองวันนี้ ผมเห็นใน line up นะครับตามกระแสต่างประเทศเนี่ยหน้าเป้า มีรายชื่อของดาร์วิน นูเญซแต่ผม ไม่เชื่อว่าเขาจะใช้ตั้งแต่ออกสตาร์ท
ใช่
คิดว่ายังไงก็ต้องดันโจต้าลง
ใช่อ่ะ
ไม่ไหวก็ค่อยเอานูนเยสลงมาเป็น super sub ครึ่งหลัง
ใช่ โจต้าดิอาซาร่าเนี่ยมันเล่นด้วยกันบ่อยอยู่แล้วที่จริงอ่ะ
คือรู้ใจอ่ะมองตารู้ใจ
ใช่แต่หลังๆเนี่ยที่เล่นด้วยกันไม่บ่อยเพราะโจต้าเจ็บบ่อย
ทำไมช่วงหลังนี่เขาไม่เลือกใช้โชต้าไปเป็น super sub
เจ็บไม่จะเลือกใช้โจต้า super sub ได้แต่มันใช้ได้บางเกมไงเหมือนดีอาร์ซ้ายกับกัตโปซ้ายเนี่ยบางเกม
หรอ อันนี้คือถามจริงๆนะไม่รู้จริงนะเพราะไม่ค่อยได้ตามลิเวอร์พูลช่วงหลัง
เหมือนดีอาร์ซ้ายกัตโปซ้ายเนี่ยมันก็บางเกมเหมือนกันมันจะ
คุณ ไม่ตามคุณอคติไง
เลิกแล้วเลิกอคติแล้วเอาจริงนะทุกวันนี้เลิกแช่งแล้วจริงพี่เพราะว่าอะไรวะ
ทีมตัวเองเอาไม่รอด
มาคิดภาพแบบ เฮ้ยลิเวอร์พูลมันต้องไปแพ้ใคร3เกมวะ อ่ะแล้วเกิดสมมติลิเวอร์พูลแม่งแพ้3เกม อาร์เซนอลมึงจะชนะรวดได้จริงๆเหรอวะ
ก็เห็นว่า มันเหมือนแบเบอร์อ่ะพูดง่ายๆ
<laughs> คือแบบมันเลิกแช่งไปแล้วอ่ะมันเดี๋ยวอย่างวันนี้รับสภาพ มันดีก็ต้องดีอ่ะ
มาดู line up หน่อยไหมแล้วเราค่อยไปสรุปกัน
อ่า
ครับ
สำหรับ line up นะครับสำหรับคู่นี้เลยดีกว่าคู่นี้เนี่ยนะครับ ทางด้านเจ้าบ้านอย่างแอสตันวิลล่าก่อนนะครับประตูก็
ครับ
มาร์ติเนสนะครับเอมมี่มาร์ติเนสนะครับเซนเตอร์จะมีอักเซลดีซาซี่อันนี้ตัวใหม่ไทรอนมิง
ครับ
สังเกตไหมแอสตันวิลล่าหลังๆมาที่ไม่ชนะเนี่ยส่วนมากพลาดที่เซนเตอร์นี่แหละ
ใช่ครับถูกต้องเลย
ไทรอนมิงเนี่ยไม่ค่อยก่อนหน้านี้เจ็บหายยาวเลยแล้วก็อยู่ดีได้ลงเล่นเพราะว่าตอนนี้ตัวผู้เล่นบาดเจ็บหลายตัว
ครับ
ใช่
นะครับส่วนปีกนะครับลูกาดีนนะครับขวาเนี่ยนะครับเป็นตัวใหม่เลยเป็นทางด้านอันเดสกาเซีย คู่กลางมียูริเตเลมองกับจอห์นแม็กกินนะครับตัวรุกนะครับจะมีจาคอบแรมซี่มีมอร์แกนโรเจอร์มีมาคาแรดฟอร์ดหน้าเป้าเป็นโอริวัสกิน
ครับ ครับ
เนี่ยถ้านับจาก 11 ผู้เล่นตัวจริงที่ผมบอกว่ามันเป็นชุดใหม่เพิ่งเล่นกันแค่เกมที่แล้ว
ใช่ครับ
วันนี้ต้องมาเล่นน่ะผมว่ายากนะในการเจอกับลิเวอร์พูล
ถูกต้อง
ส่วนทางลิเวอร์พูลเองครับวันนี้นะครับผู้รักษาประตูจะเป็นชุดนี้อยู่แล้วอาริซงนะครับเซนเตอร์ก็ฟันไดกับโกนาเต้ขวาก็เทรนต์ซ้ายก็โรเบอร์สันนะครับตรงกลางแม็กกากับกาเฟนแบก
ครับ ครับ
นะครับส่วนแนวรุกเนี่ย โซโบยืนกลางนะครับแล้วก็ซ้ายขวาเนี่ยเป็นดีอาร์ตซาร่าหน้าเป้าก็คิดว่าน่าจะเป็นกักโปเป็นโ
ครับ
ดาวิน
จต้า
ใช่
นะครับไม่โจต้าก็ดาวินเนี่ยแหละ
ใช่เหมือนกันคิดเหมือนกัน
นะครับ ก็ถ้านับภาพรวมผมมองว่าลิเวอร์พูลมีดีกว่าเรื่อง11ผู้เล่นตัวจริง
ใช่
แต่คู่นี้เจอกันมันเหมือนอาถรรพ์อ่ะมันเล่นกันสนุกอ่ะต่างคนต่างสู้อยู่แล้วแล้วก็คิดว่าคู่นี้น่าจะเป็นเกมที่ดูสนุกอันดับแรกเลย
ครับ ใช่ครับเกมลุกทั้งคู่
น่าจะสกอร์แบบไหลๆหน่อย
เกมลุกทั้งคู่เปิดมาแบบนี้ลุกทั้งคู่เลย
ให้เสมอกันแบบไอ้นี่แล้วกันเสมอกันเยอะๆหน่อย 8-8 ให้เสมอกัน 8-8 8-8
<laughs> แปดแปด อุ้ยแต่หลั งลิเวอร์เสียประตูยากนะพี่ยากมากนะที่จะโดนขนาดนั้นอะ
ก็จริง
<laughs> เสียประตูยากจริง
แต่บุกเพลินๆมีโอกาสโดนซับได้ง่ายๆนะเพราะว่าโอ้โหลูกสวนกลับแอสตันวิลล่าคือ signature เลย
ใช่
โยนไกลๆเปิดยาวๆแต่อย่างว่าฟานไดพลาดยาก
ใช่
ใช่ครับ
ถ้ายืน ทิ้งไว้อะ
คือเอาตรงอ่ะมันไม่มีนักบอลระดับเนี้ยมันไม่มีหรอกพี่ทีมไหนที่แม่งโดนเตะมาจากฝั่งหนึ่งแล้วบอลแม่งข้ามมาแล้วก็กองหน้าโฉบไปเอาบอลโฉบไปยิง
มีไงล่าสุดไงไบรตันนะ
เนี่ยไงผมก็เลยจะพูด
<laughs> จะพูดถึงไบรตันใช่ไหม
ไบรตันกับแมนยูอ่ะมันไม่มีอ่ะมันบอลที่แม่งจะทำอะไรแบบนี้ได้คือพวกบอล